สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมากินเกี๊ยวค่ะ เกี๊ยวหมูจ้า เกี๊ยวหมู น้ำขิงค่ะ น้ำขิง ร้อนทุกอย่างเลยค่ะ เห็นควันมันไหมคะ เนี่ยเกี๊ยวหมูจ้า กุ้งนี้เอาเอาจากตู้เย็นมาตื่มจ้า หมึกนี่ก็เอาจากตู้เย็นมาตื่มจ้า <laughs> เนี่ยค่ะ สั่งมาพิเศษเยอะมากจ้ะ เยอะมาก สั่งมาเผื่อพ่อลุงเผื่อลูกเผื่อทุกคนนั่นแหละค่ะ เขากินละจ้า แต่ว่าเอาไว้กิน อันเอามาอุ่นกิน เอาใส่ตู้เย็นไว้ก่อนเนาะ เนี่ยค่ะ มาจ้าเพื่อนๆจ้า ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากมายจ้า ไปไหนมาไหนให้เพื่อนๆแม่หวานพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ มาจ้ามันร้อนจ้า มันร้อน งั้นก็ตืมนี่โอ้ <laughs> ตืมพริกไทยจ้ะ ชิมก่อน อืม ค่ะ แซ่บแล้ว ตืมพริกป่นนิดๆเนาะ มาจ้าเพื่อนๆจ้า มากินด้วยกันค่ะ โอ้ มันร้อนตัวนี่ตัว โอ้ย แมงวันก็เยอะนะ อืม อืมอืม ซ่า อืม เกี๊ยวหมูจ้ะ สี่สิบบาทจ้ะ อืม อืม ลืมผ้ากระดาษทิชชู่ อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาทำไม แมงวันจ้ะ <laughs> นี่ค่ะ จะกิน จะกินให้หมด <laughs> อืม <laughs> อืม ไปซื้อที่ห้วยภูมาจ้ะ <laughs> อืม ซื้อน้ำเต้าหู้ปลาตังโกมาด้วย แต่ว่ากินน้ำขิงจ้ะ อืม อืม กุ้งจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ที่วัดทำโรงครัวเนาะ มันได้ยินเสียงจี้จ้าดจี้จ้าด <laughs> อืม หมดจ้ารอบนี้หมด เอาคำโอะโอะ อืม แต่มันร้อนอยู่ ร้อนอยู่ อืม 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 ช้อนหล่นลงไป เห็นไหม แซ่บ เอามาอุ่นใหม่ร้อนๆเนาะ อืม อืมอืม อืม อืม มาทำไม <laughs> แมงวันจ้ะให้แมงวันนะ ไม่ได้ให้เพื่อนๆนะ ไม่ได้ว่าเพื่อนเด้อว่าแมงวันจ้ะ อืม กินหมดเด้อนี่เด้อ ขอบอก อืม กินเร็วๆก่อน อืม มาแมงวันจ้ะเพื่อนๆ อืม เออพุ่มพวงดวงจันทร์จริงๆ อืม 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 เห็นไหมใกล้ละใกล้ละ เอ๊ะ อืม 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 เดี๋ยวเหอะ อืม อืม แมงวัน อืม หมูแดงไม่ค่อยชอบจ้ะ ไอ้ให้ ลูกๆกิน ไว้ให้น้องยาย่า อืม อืม หมดเลยเด้นี่ เหลือแต่น้ำกับหมูแดง อืม อืม เหลือแต่หมูจ้ะ หมูไม่ชอบกินจ้ะ เอาไว้ให้น้องหมาจ้ะ อืม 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 เยี่ยม อืม มันเย็นแล้วนึกว่ามันร้อนเนาะ โอ้ นึกว่ามันร้อนเนาะ หมูแดงไม่กินค่ะ ไม่ชอบ เอาไว้ให้น้องยาย่าณเดชน์น้องมาจ้า น้องพิงจ้า อืม น้ำขิงจ้า เออ มันร้อนอยู่ ถ้าคำเล็กๆมันก็บ่ร้อนจ้า ถ้าคำใหญ่มันจะร้อนอยู่จ้า เออ มันซ่า อันนี้มันเผ็ดนะ มันเผ็ดเพื่อนๆ ต้องค่อยๆกินนะ ไม่ได้น้ำตาไหลเลย <laughs> เออ เห็นไหม มันร้อนอยู่ มันร้อน <laughs> สู้ๆ อืม